สวัสดีครับ คนชนบทหากินหมานครับพี่น้อง ครับวันนี้กับพามาใส่เบ็ดที่เก่านะครับ เจ็ดสิบขั้นครับ <laughs> เหยื่อตัวทากครับแต่มาถึงคำก็พี่น้อง หมายงามๆครับวันนี้บ่ได้ออกโดนแล้วบ่รู้ที่หมานบ่นะครับ เราชมผลงานครับผม ครับผมสำหรับวิธีเกี่ยวกะ เกี่ยวกลางโตเลยนะครับ แบบนี้เนาะ เกี่ยวกลางโตเลยนะครับ แล้วก็ใส่กะ ใส่แบบคล้ายๆเงี้ยใส่เดือนนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปจมเลยนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง เอารอชมผลงานนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มายามเบ็ดครับเมื่อคืนใส่แล้วดึกเนาะบ่ได้ยามเลยตอนกลางคืนนะครับ ก็ยามตอนเช้าทีเดียวเนาะ ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งผลงานครับ เอาครับพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ครับ อยู่ใกล้ๆหม่องจอดรถเลยครับหลังแรกเลยครับ เห็นดึงดึงอยู่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งครับ โอ้ยหนาวครับพี่น้อง หมอกลงหนาเลยครับ หนาวเหลือเกิน เอ้าใส่ล่ะ คันเบ็ดไปใส่ เมื่อกี้ก็เห็นดินๆอยู่โอ้นี่พี่น้อง นี่ครับ คันเบ็ด กง มิดน้ำเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับเห็นคันเบ็ดบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่โอ้ดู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  ดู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  ไปแล้วพี่น้องปลาคอตี มึงมึงมึง โอ้ โอ้ปักแน่น โอ้ตัวนี้พี่น้องตัวนี้ ใส่ละตัวปลา โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง เอาก่อนครับเอาก่อน ไอ้เหี้ยมันสิหลุดเนาะ โอ้ตัวงามเลยครับ เฮ้ยพี่น้องดู โอ้ เป็นโลแล้วครับ <laughs> เอาครับ แต้มแรงมากนะพี่น้อง มันมานครับผม เอาพี่น้องมือยามได้สองหลังครับ แต้มที่สองมาแล้วพี่น้อง เห็นดึงอยู่ครับน่าสิโตบ่ใหญ่พี่น้อง ฮะปลายังเขา อุ้ยปลากดพี่น้องปลากด โอ้ โหปลากดตัวงามอยู่ครับ เห็นดินบ่แห้งเลยว่าบ่บ่มีโตปลากดพี่น้องปลากดบ่เบิ่งเบิ่ง ปลากดครับปลากดปลากดว่า เนี่ยพี่น้องอืมนี่ครับปลากดก็มักได้เงี้ยถากอะ ออดออดออดครับผม โอ้มันหมานครับฝึกยามไปสามที่หลังเองสองแต้มแล้วครับ อ้าวรอลุ้นต่อไปครับผม อ๋อเพิ่งอีกหลังหนึ่งนะพี่น้อง เห็นขั้นโกงๆครับ บ่รู้ว่าอยู่บ่เนาะ เป็นแปลนได้พี่น้อง ขั้นครับ อู้อยู่อยู่พี่น้องอยู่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  ไปยังคือดินแบบนี้ ปลาดุกดิฮะ โอ้ เห็นตัวอยู่ครับ โอ้ เอาอย่าจื้อ กินหอดกุ้งพี่น้องเอ้ย โอ้หมานครับผมก็ฝึงเคยได้นี่แหละ เอาได้หอดกุ้งครับ โอ้มันหมานพี่น้อง มึงอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง โอ้หนาวครับ <laughs> หมอกลงครับ เมื่อกี้เห็นดินดินอยู่ครับเนี่ยเอ้าขั้นคือซื่อๆอยู่ มันหลุดไปแล้วดิ โอ้นี่พี่น้องปลาน้อยครับ เห็นไหมครับ <laughs> ปลากดน้อยพี่น้อง เอาหน่อยก็เอาครับ นั่น <laughs> โอ้ลูกปลากดครับ เอาตึมกันพี่น้องได้แล้วตัวหนึ่งปลากด เอามันมันครับ เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง ขั้นหมบขั้นโกงบ่เห็นเบ็ดเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ครับหมบลงไปในหญ้าเด้อ ขั้นโกงเนาะบ่รู้สิอยู่บ่นะครับ แต่ว่าบ่ดิ โอ้ยอยู่อยู่พี่น้องอยู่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 พุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่น พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นครับเอ้าเบิ่ง ไปยังครับ โอ้ พุ่นพุ่นอยู่พุ่นครับ ไปยังตัวบ่ใหญ่หรอกพี่น้อง เอาผมกินนะ โอ้นี่ครับปลาคอน้อยพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับ เอา มาอ่านดูพี่น้องมันมันครับ มาเบิ่งแต้มต่อไป เมื่อยขั้นนะพี่น้อง โอ้เมื่อยครับหนาว นี่ครับขั้นโกงเลยครับเห็นไหมครับ โกงจุ่มน้ำเลยครับ แต่ว่าบ่ดินเนาะบ่รู้ว่ามีโตอยู่บ่ โอ้ยมีซีรีพี่น้อง สงสัยรุดเลยเหรอครับ โอ้บ่อยู่ครับผม รุดครับเสียดาย พี่น้อง นี่ครับเบ็ดอยู่นี่ครับ เสียดายครับเอาไหมครับ เมืองหลังไหม มืออีกหลังหนึ่งนะพี่น้องเป็นแปลนครับ เห็นตัวอยู่ครับ นี่ครับโอ้ นี่ครับ เป็นแป้นพี่น้อง คอครับตัวเพศนะครับนะครับ ตัวพ่อปนพี่น้อง <laughs> อ่านี่ครับงามๆอยู่พี่น้อง เอาเราบังลุนแต้มต่อไปครับ อีกหลังหนึ่งนะพี่น้อง เห็นติงๆอยู่ครับ ทันทีโอ้ นี่ใส่ละปลา นั่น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  โอ้ ปลายังล่ะ โอ้ย โอ้ยปลาตัวใหญ่ดอกพี่น้องปลากดครับ ปลากดน้อยปลากดน้อย นี่เด้บ่น้อยไปไหนดอกครับงามอยู่ เอาประมาณครับพี่น้องได้ปลากดสามตัวแล้วมัน เบื้องหลังนี้ครับพี่น้อง เป็นสีดึงๆครับโอ้ยปลาไม่ปลาปะ หก โอ้ยปลาคอหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับตัวน้อยหน่อย ตัวน้อยหนึ่งครับ นี่ขึ้นมา <laughs> ปักแน่น นี่มันถอนครับนี่ครับปลา คอน้อยครับ เอา พอได้ปนอยู่พี่น้อง ครับผมก็ถึงบ้านแล้วเนาะครับ <laughs> ส่งผลงานครับผมผลงานร่วม กับบ่ค่อยมาปานใดครับพี่น้องมื้อนี้พอได้กินอยู่อากาศมันหนาวเนาะครับ นี่ครับได้กุ้งครับ <laughs> มาจังไดบุนี่ครับกะปลาคอตัวงามอยู่ครับ ครับก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโอ้หนาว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 